ข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่มวงเงินสิทธิประโยชน์ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ประกันสุขภาพง่ายๆ สไตล์พยาบาลอ้อย จะมาอัปเดตข่าวดีจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ที่ได้เพิ่มวงเงินสิทธิประโยชน์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ฟังกันค่ะ จากข่าวประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะคะ ก็สรุปสาระสำคัญได้ว่า มติครม.นั้นนะคะ ได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกา เกี่ยวกับการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ทดแทนค่าทำศพ และเงินสงเคราะห์กรณีถึงแก่ความตาย ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ เพื่อความต่อเนื่องนะคะ ของข้อมูลสิทธิประโยชน์เดิม แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่ปรับเพิ่มนั้นนะคะ ดิฉันก็จะขอพูดถึงภาพรวมของสิทธิประโยชน์ทั้งสามทางเลือกของผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ ก่อนนะคะ ค่ะ ก็ทางเลือกที่หนึ่งนั้นนะคะ ก็จะคุ้มครองอยู่สามกรณี ก็คือกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ และกรณีเสียชีวิต ทางเลือกที่สองนั้นก็จะคุ้มครองอยู่สี่กรณีนะคะ ซึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากทางเลือกที่หนึ่งก็คือกรณีชราภาพ และทางเลือกที่สามก็จะคุ้มครองอยู่ห้ากรณี ซึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากทางเลือกที่สองก็คือกรณีสงเคราะห์บุตรค่ะคราวนี้เราก็จะมาโฟกัสกันในส่วนของสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตกันนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์การเกิดสิทธิประโยชน์นั้นก็มีอยู่ด้วยกันสองข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็จะได้รับเงินค่าทำศพ หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หก เดือนใน สิบสอง เดือนนะคะ ยกเว้นกรณีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุนั้นจะต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย หนึ่งใน หก เดือนค่ะซึ่งค่าทำศพเดิมนั้นนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สอง จะได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงิน สองหมื่น บาท อัตราใหม่จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และทางเลือกที่สามนั้นนะคะ เดิมจะได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงิน สี่หมื่น บาท อัตราใหม่จะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ข้อที่สอง จะได้รับเงินก้อนสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ถ้าจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หกสิบ เดือนก่อนเสียชีวิตนะคะซึ่งเดิมทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองนั้นนะคะ จะได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินจำนวน สามพัน บาท อัตราใหม่จะอยู่ที่ แปดพัน บาท ส่วนทางเลือกที่สามนั้นนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ในส่วนนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ยังมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์ถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ